ในสังคมที่เกิดการแตกต่างของช่วงวัยเกิดกลายเป็นคนหลากหลาย Gen
แน่นอนว่าต่างวัยย่อมต่างความคิดในหลายเรื่อง รวมถึงเรื่องการออม
แต่ละ Gen เขาออมเงินและลงทุนกันอย่างไร
วันนี้ EconVibe จะเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับปิ่นนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ EconVibe Podcast และวันนี้เราจะมาต้อนรับซีซั่นใหม่ของรายการเรากับพิธีกรใหม่อีกหนึ่งคนค่ะ
สวัสดีครับกันครับ
ค่ะ ยังไงก็ฝากพวกเราทั้งสองคนนะคะ พิธีกรใหม่กับคนดูอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ประเด็นของเราในตอนนี้เราจะกลับมาในเรื่องที่ใกล้ตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ ก็คือเรื่องของการออมและก็การลงทุนนั่นเองค่ะ นี่น่าจะเป็นเรื่องที่คนคิดถึงเป็นอย่างแรกๆเลยเวลาเรานึกถึงเรื่องเชิงการเงิน
โดยเรื่องที่น่าสนใจที่เราอยากจะหยิบมาเล่าในครั้งนี้เนี่ยโดยความที่ยุคนี้หลายคนชอบจะมาวิเคราะห์กันว่าแต่ละ Gen เนี่ยมีพฤติกรรมหรือว่าความคิดต่อเหตุการณ์ต่างๆอย่างไร โดยเฉพาะ Gen Z อย่างเราๆเนี่ยพูดได้ว่าโดนกล่าวถึงในหลายๆครั้งเลย
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะลองหยิบยกมาดูว่าคนในแต่ละเจนเนี่ยเขาจะมีมุมมองในการออมหรือว่าการลงทุนอย่างไรบ้างในภาพรวม
เราจะมาลองดูมุมมองของแต่ละเจนแล้วก็บริบททางสังคมที่ทำให้แต่ละเจนเนี่ยมีมุมมองการออมและการลงทุนที่ต่างๆกันไป
มาเริ่มต้นกันที่ Gen Baby Boomer ก่อนเลยค่ะ ที่เกิดช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตีกลมๆก็คือคนที่ตอนนี้เนี่ยอายุ หกสิบถึงแปดสิบ ปีแล้ว
โดยที่คนเจเนอเรชันนี้ในภาพรวมเนี่ยมองได้ว่าค่อนข้างมั่งคั่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าด้วยความที่เจเนอเรชันนี้เกิดในช่วงหลังจากการจบลงของสงครามโลกครั้งที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า พอดี ทำให้ในช่วงที่เศรษฐกิจแล้วก็ทุกๆอย่างเนี่ยกำลังฟื้นฟู Baby Boomer ก็ถูกโอบอ้อมเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างดี ทำให้คนเจนนี้เนี่ยได้รับผลประโยชน์จากเรื่องนี้ไปเต็มๆและในวันที่คนกลุ่มนี้มีอายุที่มากขึ้นเนี่ยความมั่งคั่งในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเงินทองทรัพย์สินหรือว่าบ้านก็ถูกโอนย้ายเป็นมรดกให้กับคนรุ่นถัดไปครับ
เห็นสถานการณ์มาดีอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามีชาว Baby Boomer จำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่ไม่มีเงินเก็บสำหรับช่วงเกษียณ เพราะว่ามีรายงานในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยที่ออกมาบอกว่าคนอเมริกาที่อายุเกิน ห้าสิบเก้า กว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีเงินเก็บสำหรับเกษียณค่ะ ซึ่งโดยสถานการณ์ในไทยตอนนี้ก็พอพูดได้เลยว่าไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ค่ะ กับผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยในตอนนี้ ที่ต้องหารายได้เสริม รอเงินอุดหนุนจากรัฐบาล หรือว่ารอจากลูกหลานของตัวเองในการใช้ชีวิตค่ะ
ซึ่งถ้าพูดถึงมุมมองของการออมหรือการลงทุนของเจนนี้เนี่ยภาพรวมต้องบอกว่าค่อนข้างจะไปในทางที่เน้นความมั่นคงพอประมาณ
อืม
แล้วก็ให้น้ำหนักกับการบริหารจัดการทรัพย์สินแบบดั้งเดิมเช่นการใช้เงินสดการออมในรูปแบบบัญชีเงินฝากทั่วไปฉลากออมสินหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลแต่ Baby Boomer เนี่ยก็จะมีคนบางกลุ่มที่รับความเสี่ยงได้มากขึ้นโดยการเอาเงินไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เช่นกัน
ใช่แล้วค่ะ ดังนั้นในภาพรวมที่เราจะเห็นสำหรับ Baby Boomer เนี่ย ก็คือเขาสามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งได้อย่างดี แต่พอเข้าโค้งเกษียณแล้วปุ๊บ กลับเจอความจริงว่าสภาพการเงินที่มีอยู่เนี่ย กลับไม่มั่นคงอย่างเคยค่ะ ก่อเกิดเป็นปัญหากับ Baby Boomer บางกลุ่ม และทำให้เกิดการออมและลงทุนที่เน้นความมั่นคง แต่ว่ายังมีบางส่วนก็พร้อมที่จะเสี่ยงไปกับหุ้นได้ค่ะ
ต่อมาด้วย Gen X ที่เกิดขึ้นในปี หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือตอนนี้ก็อายุราวๆ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ปี
Gen นี้สิ่งที่เขาพบเจออย่างยิ่งใหญ่อันนึงเลยนะคะ ก็คือเขาเนี่ยเป็นหนูทดลองสำหรับระบบการออมเงินเพื่อเกษียณแบบใหม่ แถมยังเป็น Gen ที่ต้องเป็น Sandwich Generation ถ้าให้อธิบายนะคะ ก็คือ Gen X เนี่ยจะต้องเจียดเงินตัวเองมาดูแลรุ่นลูกยังไม่พอ แต่ยังต้องเอาเงินไปดูแลรุ่นพ่อแม่อย่าง Gen Baby Boomer ที่เงินเก็บไว้เกษียณไม่พออีกด้วยค่ะ ถือว่าเป็นข้อจำกัดในการออมและลงทุนที่หินพอตัวเลยค่ะ
แต่ขอย้อนกลับไปตรงเรื่องการออมเพื่อเกษียณที่เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ก็คือเจนนี้เนี่ยต้องเจอกับการปรับรูปแบบของกองทุนบำนาญจากปกติที่เงินได้ช่วงเกษียณจะคงที่ แต่กลับเปลี่ยนเป็นแปรผันตามเงินในกองทุน ซึ่งทำให้เกิดความไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ลงตัว จนต้องรับกรรมโดยการที่เงินออมเพื่อเกษียณเนี่ยลดลงกว่าที่ควรจะเป็นไปมาก มีข้อมูลว่าในอเมริกาครัวเรือน Gen X มีเงินสำรองเพื่อเกษียณโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่หมื่น จนถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ ทั้งที่ถ้าหากอยากเกษียณแล้วชีวิตดีเนี่ยควรสำรองเงินไว้อีก ห้าแสน จนถึง หนึ่งล้านห้าแสน เหรียญสหรัฐ
แถมนอกจากปัญหาการเกษียณแล้วเนี่ย Gen X ที่เจอภาระเยอะขนาดนี้ ย่อมก่อเกิดหนี้แล้วก็ทำให้ Gen X มีหนี้โดยเฉลี่ยมากสุดเลยนะคะ เมื่อเทียบกับ Gen อื่นๆ ไม่ว่าจะมาจากบัตรเครดิตเอ่ย บัตรกดเงินสดเอ่ย หรือว่าพวกสินเชื่อบ้านรถ แล้วก็อีกมากมายเลยค่ะ
ซึ่งจากเหตุนี้นะครับก็ทำให้ Gen X เนี่ยเลือกมองการลงทุนหรือการออมโดยที่เน้นที่ความมั่นคง มีเงินเกษียณและลดหย่อนภาษีได้คุ้มค่าที่สุด ผ่านการซื้อกองทุนประเภท แอล ที เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็การออมทั่วไปเพื่อเงินสำรองรวมถึงการมองหากรมธรรม์ประกันภัยเพื่อเสริมความมั่นคงไปอีกครับ
โดยสรุปแล้วเนี่ย Gen X เนี่ยเรียกได้ว่าเจอศึกหนักที่จะต้องเจอจากรุ่นพ่อแล้วก็รุ่นลูกที่มีพันธะต้องดูแล จนก่อเกิดหนี้มหาศาล แล้วก็การเปลี่ยนระบบการออมเพื่อเกษียณทำให้มีมุมมองการออมและลงทุนเพื่อความมั่นคงที่สูงมากๆค่ะ
ต่อด้วยที่ Gen Y ก็คือกลุ่มคนที่เกิดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หรือปัจจุบันก็คือมีอายุประมาณ ยี่สิบเก้า จนถึง สี่สิบสี่ ปีครับ
Gen นี้เนี่ยถ้าว่าตามตรงก็เหมือน Gen X แทบจะทุกจุดเลยนะคะ เพราะว่าเจอสภาวะสังคมใกล้ๆกัน นำไปสู่มุมมองการเงินที่ไม่ค่อยไกลกันไปเท่าไหร่ค่ะ โดย Gen Y ก็ประสบกับ Sandwich Generation ที่ต้องคอยประคับประคองทั้งรุ่นพ่อรุ่นลูกไปพร้อมๆกัน มีหนี้สินเยอะไม่ค่อยต่างกัน ยิ่งในบริบทประเทศไทย Gen Y มีหนี้เยอะกว่า Gen X อีกนะคะ แถมธนาคารแห่งประเทศไทยยังเคยศึกษาแล้วพบว่า Gen Y ร่วมครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ยอมจ่ายหนี้ตามเวลาด้วยค่ะ
แต่จุดที่ต่างกันระหว่าง Gen X กับ Gen Y คือในช่วงที่ Gen Y ใช้ชีวิตเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยหรือว่าเริ่มทำงานเนี่ยต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่ปกติของทั้งเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งในปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือว่าฟองสบู่ ดอทคอม ในปี สองพันหนึ่ง หรือแม้กระทั่ง Hamburger Crisis ในปี สองพันแปด ซึ่งเจอความไม่แน่นอนทางด้านการเงินเยอะ จึงเกิดชุดความคิด YOLO หรือ you only live once คนเราเกิดมาครั้งเดียว เลยมีการใช้เงินที่ค่อนข้างฟุ่มเฟือยเมื่อเปรียบเทียบกับเจเนอเรชันอื่นๆ ซึ่งในมุมหนึ่งก็เหมือนกับการบรรเทาจิตใจในช่วงที่ไม่สามารถคาดเดาอนาคตทางด้านการเงินได้เลย
แต่พอกลับมาเรื่องมุมมองการออมและการลงทุนเนี่ย เราจะเห็นว่า Gen Y ลงทุนไม่ต่างจาก Gen X เท่าไหร่ ที่จะเน้นลงทุนแบบเซฟมากๆ แล้วก็ไม่ค่อยเสี่ยง เนื่องจากภาระก็เยอะ เงินออมก็น้อย แถมเจอเศรษฐกิจไม่มั่นคงมาเยอะอีก แต่ว่าจะแตกต่างตรงที่เริ่มมีการสนใจในการนำเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการบริหารเงินนั่นเองค่ะ
ซึ่งโดยภาพรวมของ Gen Y จึงเหมือน Gen X ในหลายประการ เพียงแต่ปัจจัยสังคมรวมถึงมุมมองการออมและการลงทุนที่แตกต่างกันบ้างในบางมุมครับ
ปิดท้ายด้วย Gen Z ที่เกิดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง หรือว่าก็วัยของพิธีกรอย่างพวกเรานั่นเองนะคะ ก็คือ สิบสามถึงยี่สิบแปด ปีค่ะ
รุ่นนี้ก็ว่าตามตรงคือไฟแรงมากๆ ทั้งในเชิงความรู้ทางเทคโนโลยีที่เต็มเปี่ยมรวมถึงมุมมองทางด้านการเงินที่เริ่มไวเมื่อเทียบกับเจเนอเรชันอื่น
ใช่
จึงทำให้ Gen Z เนี่ยหลายคนเริ่มวางแผน หรือว่าเป้าหมายทางด้านการเงินตั้งแต่อายุยังไม่เยอะ พร้อมทั้งอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินกันมากๆ
ถูกต้องแล้วค่ะ โดยหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ Gen Z รู้เรื่องแล้วก็สนใจเรื่องการเงินไวกว่า Gen อื่นๆเนี่ย ก็เพราะว่าการมาของโซเชียลมีเดียและแล้วก็เทคโนโลยียุคใหม่ๆค่ะ นอกจากจะทำให้การออมและการลงทุนง่ายขึ้น จุดใหญ่ๆเลยก็คือการที่มีอินฟลูคอนเทนต์สายการเงินออกมาผลิตเนื้อหาลง YouTube Instagram TikTok อย่างแพร่หลายแล้วก็มากมายในตลาดค่ะ ก่อเกิดให้ Gen Z ส่วนใหญ่ที่สนใจโลกออนไลน์เนี่ยพาสนใจเรื่องการเงินไปด้วยเลยโดยปริยายค่ะ
โดยที่คน Gen Z ส่วนหนึ่งนะครับก็มีมุมมองในด้านการออมแบบที่แบ่งเงินสำรองยามฉุกเฉินในอนาคตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งก็นำไปใช้ในความต้องการอื่นๆ เช่นไม่ว่าจะเป็นของที่อยากได้ หรือว่าทริปเที่ยวหรือว่าบัตรคอนเสิร์ตก็ตาม จน Gen อื่นมักจะมองผิวเผินว่าเป็นเจเนอเรชันที่ค่อนข้างฟุ่มเฟือยแต่พอมีการ
อืม
balance ด้วยเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยก็ทำให้ภาพรวมดูมีความ balance กันมากขึ้น
แต่อย่างไรก็ดีนะคะ แม้จะวางแผนมาแบบนี้แล้ว แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆเนี่ย เจอค่าครองชีพที่สูง ก่อเกิดเป็นสถิติที่ว่า
อืม
Gen Z กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อยู่แบบเดือนชนเดือนไปค่ะ แถมไม่รู้สึกถึงความมั่นคงทางการเงินเท่าไหร่
แต่พอกลับมามองมุมมองการออมของ Gen Z นะครับก็มีแนวโน้มที่ออมสูงมากๆ แถมเรื่องการลงทุนของ Gen Z เนี่ยก็ถือว่าแตกต่างจากคนรุ่นอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นความกล้าเสี่ยงกล้าได้กล้าเสียกับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหุ้นหรือกองทุน เพื่อหวังจะได้กำไรไวแล้วก็เอาชนะระบบเศรษฐกิจที่ไม่เสถียร
โดยสรุปแล้วเนี่ย ถ้าว่าตามตรง Gen Z เริ่มมาถูกทางในการวางแผนทางการเงิน การออมแล้วก็การลงทุนแล้วนะคะ แต่ว่าพอเจอปัญหาเศรษฐกิจไปเนี่ย ก็ทำให้เกิดการตกหลุมทางการเงินแบบเดียวกับที่ Gen X แล้วก็ Gen Y เจอเลยค่ะ
เข้าใจมากๆเลยครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้ เรียกได้ว่าได้เห็นมุมมองกว้างขวางเลยทีเดียวว่าด้วยเรื่องการออมแล้วก็การลงทุนของคนแต่ละรุ่นค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละรุ่นเนี่ยก็ย่อมมองเรื่องนี้ที่ไม่เหมือนกันโดยแตกต่างกันด้วยมุมมอง แต่พอเราเข้าใจบริบทซึ่งกันและกันเนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจการตัดสินใจของคนรุ่นอื่นๆมากขึ้น
ใช่ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม EconVibe Podcast ได้บน Spotify และ YouTube
และสามารถติดตามพวกเราบน Instagram อี ซี เอฟ จุฬาเพื่ออัปเดตเนื้อหาอื่นๆจากชมรมของพวกเราได้
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ